ท่านผู้ชมคะในวันสองวันนี้นะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละค่ะ ตามเวลาในประเทศไทยคือ 19:45 น.นะคะ ซึ่งจะเป็นวินาทีที่คนไทยเนี่ยต้องร่วมกันส่งกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นอีกก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งของการยกระดับอาหารของไทยไปไกลถึงนอกโลก นอกโลกเลยนะคะ ไม่ใช่เมืองนอกนะ นอกโลกเลยนะคะ โดยจะเป็นอกไก่กะเพราโอ้เราลืมเอามาโชว์พี่ฟีจ๋าหยิบกระเป๋าอกไก่กะเพรามาหน่อย
ยังไม่มีใครกินไปนะ
อ๋อสั่งห้าม
ทำงาน
<laughs> มีคำสั่งห้าม คืออีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเขาจะส่งยานอวกาศ คือเอาง่ายๆเลยเขาจะส่งยานอวกาศเนี่ยไปนอกโลกนะคะ
อ่า
ทีนี้ในยานอวกาศเนี่ยเขาจะมีนักบิน
อ่า
มีนักบินก็ต้องมีห้องน้ำห้องท่าห้องอาหาร กินเครื่องกินข้าว
อ่า
CP เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในอาหารของนักบินอวกาศ โดยเราส่งอกไก่กะเพราซึ่งกะเพราของเราเนี่ยเป็นซอสที่ดังไปทั่วโลก เราส่งอกไก่กะเพรานะคะ ซึ่งทำจากเนื้อไก่ยี่ห้อ CP จะถูกนำขึ้นไปพร้อมกับภารกิจ Axiom Mission 4 เพื่อไปเป็นอาหารให้กับนักบินอวกาศ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ผู้ผลิตอาหารชั้นนำระดับโลก ร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลก ทั้งอเมริกาและประเทศไทย เราก็พัฒนาเมนูค่ะ ที่จะต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับอวกาศ คือเขาเรียกว่า Space Food Safety Standard ซึ่งเป็นมาตรฐานตามหลักเกณฑ์ความปลอดภัยด้านอาหารขององค์การ NASA ที่จะขึ้นไปเสิร์ฟบนยานอวกาศได้ คือต้องผ่านขั้นตอนนี้
อืม
ถึงจะเอาขึ้นไปบนยานได้ แล้วก็มีการตอกย้ำพออกไก่กะเพราของเราขึ้นไปยานอวกาศได้ แล้วยานอวกาศไปนอกโลกได้เนี่ย มันก็ตอกย้ำเรื่องอะไร ตอกย้ำเรื่อง Food Safety ของผลิตภัณฑ์ไก่ของไทย ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกเป็นอันดับ 3 ของโลก และสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจไทยปีหนึ่งมากมายเลยทีเดียวนะคะสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าคนไทยเนี่ยได้กินไก่ที่มีความปลอดภัยในระดับเดียวกันกับที่องค์การ NASA หรือองค์กรระดับโลกยอมรับ คือเรากินไก่เนี่ยมานานแล้ว ขอให้รู้เลยว่าไก่ที่เรากินเนี่ยมานานแล้วเนี่ยจะขึ้นไปบนอวกาศแล้ว
ใช่
อย่าลืมติดตามนะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เวลา 19:45 น.ตามเวลาประเทศไทย เขาจะปล่อยยานกันที่ NASA Kennedy Space Center ที่แหลมคานาเวอรัลรัฐฟลอริดา ซึ่งงานนี้คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหารของ CPF ค่ะ ก็ร่วมเดินทางไปปล่อยยานอวกาศในครั้งนี้ด้วยนะคะ เราช่วยกันส่งกำลังใจไปพร้อมๆกันนะคะ กับพี่น้องในสหรัฐอเมริกา เพราะว่านี่คือความสำเร็จของคนไทย ประวัติศาสตร์ของไทย และผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่คนไทยทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ ก็คือเรากินอกไก่ คือพี่เนี่ยเป็นคนออกกำลังกาย คนออกกำลังกายทุกคนเนี่ยต้องกินอกไก่ ไม่ว่าจะมาทำอะไรก็ตามทีเราก็ซื้อในเซเว่นง่ายดี
อ่า
ก็ซื้ออกไก่มาเก็บในตู้เย็น
อกไก่ที่มันนึ่งไว้แล้วหรือว่าอกไก่ดิบ
มันมีทั้งสองอย่าง
เออ
หรือไก่สับซึ่งตอนนี้ซีพีทำทุกอย่างแล้วคนออกกำลังกายเนี่ยต้องกินไก่
อืม
ก็คือเป็นโปรตีนไข่
อกไก่มันก็จะไขมันน้อยน้อย
อกไก่ไขมันน้อยซึ่งอกไก่เนี่ยเรากินประจำอยู่แล้ว
อืม
เราเวลาเราออกกำลังกายต้องกินโปรตีนให้ถึงไงใช่ไหมพ่อก็กินไวน์นะ <laughs> กินให้ถึง
<laughs>
<laughs> กินให้ถึงทีนี้พี่เนี่ยกินอกไก่ซีพีเนี่ยประจำเลยเพราะว่ามันง่ายไงอยู่ในซองแพ็คเอามาถึงฉีกปุ๊บสมมติเราเข้าเตาอบไปแล้วก็ออกมาเราก็กินอย่างเดียวเลยกับผัก
อืม อืม
กินอกไก่กับผักหลังออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายแล้วกินให้เป็นประจำสมมุติเรากินเนี่ยวันละฝ่ามือเราเนี่ยเขาชิ้นเท่าฝ่ามือเรา เรากินอกไก่ชิ้นเท่าฝ่ามือเราเนี่ยก็คือพอดีอะเสิร์ฟหนึ่ง กิน เดือนหนึ่งเนี่ยกินสัก20 ครั้ง อันนี้โอเค
โอเคคือ
พี่จะไม่กินอย่างปั่นที่เป็นปั่นเนี่ยไม่
เออบางคนก็กินปั่นเรากินผมไม่กล้ากินไม่เป็นอันเนี้ยเออไม่เป็น
ไม่ว่าจะใส่ กินไปมาไม่ว่าจะใส่รสอะไรเราก็ไม่กินเราจะกินแบบเนี้ย แล้วอกไก่เนี่ยที่เรากินเนี่ยแหละค่ะมันก็ถูกนำเอาไปเคลือบกับซอสกะเพราใช่ไหมคะแล้วก็คุณประเสริฐเนี่ยคุณเจ้านายซีพีเนี่ยเขาก็จะหิ้วอันเนี้ยเข้าไปที่ใน มันจะอยู่ในนี้
อ่า
นี่ ก็อยู่ ในซีลอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ขึ้นไปกับยานอวกาศเป็นอาหารของนักบิน
อืม
ค่ะอกไก่เคลือบกะเพรา ซึ่งกะเพราเราเนี่ยได้ชื่อว่าอร่อยมากอันนี้เลยอยู่อย่างนี้เลยนะคะ Space Food Standard คือผ่านจากองค์การ NASA เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไก่ที่เรากินเนี่ยก็คือมาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเดียวกันกับที่ไปที่ยานอวกาศนะคะติดตามได้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะคือเราชอบมากเลยการส่งยานอวกาศเดี๋ยวชอบดู
อืม
มันตื่นเต้นดีเนาะ
นับถอยหลังอ่า
ใช่นับถอยหลังตื่นเต้นดีติดตามได้อีก 2-3 วันข้างหน้านะคะเอาล่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ